สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนเกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้มารับพลังงานที่เป็นบวกๆไปนะคะ แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวที่ดีๆนะคะ ได้เลื่อนขั้นได้โบนัส สำหรับบางคนที่ได้ของขวัญมาแล้วก็อย่าลืมขอบคุณด้วยนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนมกราคม คนเกิดวันเสาร์จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะเจ็ดถ้วยค่ะ คุณอาจเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เจ็ดดาบ หรือเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุม ราชินีถือดาบ สิบดาบและ The Empress ณ เวลานี้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุข มีอารมณ์ที่ดีมากขึ้น มีความฝันนะคะ ที่อยากจะทำให้มันกลายเป็นจริง คุณอาจจะมีโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ไม่สามารถบอกใครได้อะค่ะ แล้วก็ได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า ฉันจะต้องเป็นคนที่ทำเรื่องเนี้ยให้สำเร็จ เรื่องที่คุณบอกใครไม่ได้ เรื่องที่คุณตัดสินใจอะค่ะ เพราะคุณเจอกับเรื่องราวที่คุณเจ็บปวดมาก่อน การเจ็บปวดครั้งเนี้ย ตารู้สึกว่ามันทำให้คุณเจ็บ คุณถึงหันกลับมารักตัวเองได้อะค่ะ ถ้าคุณไม่เจอกับสถานการณ์ใดๆ ที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีน่ะ คุณจะไม่หันกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง หรือว่ามาเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณ มาดูไพ่ทาโร่ อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วคุณน่ะเป็นคนที่มั่นใจมากๆเลยตอนเนี้ยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะ คุณสามารถทำให้เรื่องราวต่างๆน่ะ มันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจแล้วก็มีความชัดเจนในเส้นทางที่คุณเลือกมากๆเลยอะนะคะ อาจจะเป็นการเรียนรู้เรื่องนี้แหละ จิตวิญญาณหรือว่ากฎแรงดึงดูด เพราะว่าเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถเปิดเผยให้คนทั่วๆไปหรือว่าคนที่ไม่ได้มีพลังงานเดียวกับคุณ เขาจะไม่เข้าใจคุณนะคะ เนี่ยคุณเจ็บมาเยอะมากเลยนะ แต่สิบดาบไปเนี่ย มันเหมือนกับ มันสะท้อนตัวของคุณนะคะว่า คุณอาจจะบอกกับตัวเองก็ได้ว่าฉันน่ะคือคนสมบูรณ์แบบในทุกด้านของชีวิต ฉันเป็นคนที่มีความสุข แต่ลึกๆน่ะ ลึกๆในใจของคุณที่อยู่ลึกๆอะค่ะ มันยังมีความเจ็บปวดอยู่ มันยังหลงเหลือบางอย่างอยู่ที่คุณอาจจะยังไม่ปลดล็อก การที่คุณอาจจะทะเลาะกับคนอื่นมา หรือคนใกล้ตัวค่ะ แล้วไม่ยอมปล่อยวางหรือว่าให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกับตาแบบเนี้ย ถ้าขอยกตัวอย่างนะคะ เหมือนกับน้องตาก็คือว่า ตาเป็นคนที่หัวร้อนนะ แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆเลยแต่ก่อน แล้วก็ไม่ยอม ถ้าไม่ผิดจริงๆก็จะไม่ยอมอะค่ะ แล้วมันกลายเป็นว่า พอตาได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด หรือการที่มีความคิดบวกมากขึ้น การที่มีการหักดิบในเรื่องของคำพูดที่ตาไม่ปรารถนาค่ะ ตาจะไม่พูดมันเลย ทำให้ ตาให้ อภัยส่งความรักความเมตตา มีความนิ่งมากขึ้น มีการเคลียร์มากขึ้น แต่ถามว่ามันยังมีอยู่ไหม มันก็ยังมีอยู่แหละค่ะ แต่เราพยายามที่จะให้เรื่องเนี้ยมันหายไป แค่ตาจับได้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันโมโหอีกแล้วนะ ตอนนี้ฉันหัวร้อนอีกแล้วนะ หรือตอนนี้ฉันเอาแต่ใจตัวเองอีกแล้วนะ เนี่ย มันยังมีบางอย่างที่คุณกำลังจะได้ปลดล็อกมัน ก็คือสิบดาบเนี่ยมันจะจบลงอย่างแน่นอนนะคะ คุณอยากให้มันจบลง แล้วคุณอยากจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบจริงๆ มีความอุดมสมบูรณ์ นะคะ แล้วก็ เรื่องที่คุณปรารถนา คุณเรียนอยู่ คุณเชื่อ ได้มากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความลบอยู่บ้างในบางเรื่อง แต่คุณเชื่อแล้วก็ชัดเจนมั่นใจมากขึ้น จากสิ่งที่ตาเห็นนะคะ เอาละค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ Strength ค่ะ The Fool อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้า ในเดือนมกราคม คุณจะผ่าน ทุกเรื่องไปได้ด้วยการใช้ความแข็งแกร่ง การที่จะมีความชิล การที่จะขจัด เนี่ย คุณเห็นนี่ไหมคะ ตาก็เพิ่งเคยเห็นไพ่ใบนี้เหมือนกันนะคะทุกคน อย่างที่ตาบอกอยู่เสมอว่า ความคิดด้านลบน่ะ มันคือ ลวดหนาม ที่มันจะขดและรวมตัวกัน ในหัวสมองของเราถูกไหมคะ เวลาที่นานวันเข้าเราโทษตัวเอง เราพูดกับตัวเองไม่ดี หรือ เราพูดแต่สิ่งที่เราไม่ปรารถนาน่ะ จิตของคุณเขาไม่รู้ว่าคุณ ต้องการหรือไม่ต้องการ ทุกสิ่งที่คุณคิด ทุกสิ่งที่คุณเห็นภาพ เขาจะดึงดูดมาให้คุณทุกอย่าง นะคะ แล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณ ถ้าสมมติคุณมีเรื่องลบๆอยู่ในหัวอะค่ะ คุณจะ ขมวดรวมกันได้แน่นมากๆ เพราะมันคือการคิดลบหลายสิบปีถูกไหมคะ อืม คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ที่มาดูคลิปนี้ตามไม่ได้ คว่ำไพ่ไว้ก่อนนะคะ ก็เปิดไปเลยเนาะ ก็คือว่าเวลาที่ถ้าเราคิดลบอะค่ะ เราจะขมวดปมรวมกันจนมันกลายเป็นสิ่งที่แน่นมากๆ แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือ จากนางฟ้า จากตัวของคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นคนที่เอาสมาธิมาช่วยก็ได้ หรือเอาความนิ่งมาช่วยฟังคลื่นอัลฟา การที่จดจ่อสวดมนต์อยู่กับตัวเองอะค่ะ แล้วลวดหนามอันเนี้ยมันจะค่อยๆคลาย แล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อของเซลล์สมองแบบใหม่นั่นเองนะคะ เนี่ย คุณจะได้ช่วยเหลือตัวเองออกมาจากความคิดลบ แล้วก็ใครที่ปรารถนา ที่จะมาทำงานที่ใหม่ มีธุรกิจของตัวเอง การทำฟรีแลนซ์ คุณได้เดินออกมาแน่ๆนะคะ หรือใครที่อยากจะไปเที่ยว คุณก็จะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น กล้าเสี่ยง กล้าผจญภัย เหมือนกับอนาคตที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่คุณกล้าที่จะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ ออกมาจาก safe zone ของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วอัศวินถือไม้เท้าใบนี้ ความแข็งแกร่ง การปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการที่จะแบบมุ่งหน้าไปทำงานที่ใหม่ ทำงานที่ไม่ตรงสายก็ได้ หรือใครที่ปรารถนารอคอยเรื่องของคณะการเรียนนะคะ โรงเรียนก็ได้ คุณก็จะได้ไปเริ่มต้นแบบคนที่เก่งด้วยนะ ไม่ได้กลัวเลยนะคะ ราชินีถือไม้เท้า เก่งกาจพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยพร้อมบวก เป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น แล้วก็จะมีคนที่สนับสนุนคุณนะคะ อย่างมากมายอย่างแน่นอน คุณน่ะเป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่คนอื่นเขาชอบที่จะอยู่ใกล้คุณ มีพลังงานที่มีความแกร่ง แล้วก็มีความอ่อนโยนในตัวของคุณเองทั้งสองอย่างอะค่ะ อืม แล้วความมั่นคงในเรื่องของการงานน่ะ การที่คุณมีการโฟกัส ไปยัง อนาคตของคุณมากขึ้น แต่คุณจะทำปัจจุบันน่ะค่ะของคุณให้มันดีมากขึ้น พอทำปัจจุบันดีพยายามที่จะคิดดีหรือสร้างพลังงานที่เป็นบวกอยู่เสมออะ แล้วพยายามโฮมันไว้ให้ได้อะค่ะ การที่มันทำให้มันคงอยู่ได้ในแต่ละวันน่ะ ถ้าคุณทำได้อะ คุณยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งมันยากอะค่ะ อืม แต่ตารู้สึกว่าคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นอย่างแน่นอน การงานก็จะได้เลื่อนขั้นก็ได้ ถ้าใครปรารถนาที่จะเลื่อนขั้นนะคะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ เก้าถ้วย การรักตัวเอง อืม ดีจัง เด็กถือดาบ เจอเวิลด์ The Chariot The Star มันดูโป๊เปลือยไปไหมคะทุกคน คุณจะกลายเป็นคนที่ มีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยคุณเติมเต็มอีกแล้วอะค่ะ ถ้าใครปรารถนาที่จะ เนี่ยอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้านะคะ หรือใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ตาก็ยินดีด้วยนะคะ หรือใครปรารถนาจะมีบุตร คุณก็จะได้มีเช่นกัน ได้ทำสิ่งต่างๆมากมายในสิ้นปีนี้น่ะ ไปฉลองกับครอบครัวของคุณไปดูพลุ นะคะ อย่างมีความสุข ตั้งแต่สิ้นปีนี้ หรืออาจจะเป็นเดือนมกราก็ได้ ไม่ชอบไปสิ้นปีเพราะคนเยอะ หรือ มีพลังงานของคนเยอะเกินไป คุณอาจจะรู้สึกปวดหัว คุณก็เลยไปเที่ยวหลังเทศกาลก็ได้เช่นกันนะคะ จะได้มีความสุข กับครอบครัวของคุณ กับตัวเองนะคะ อย่างแน่นอนเลยค่ะ และเป็นการเติมเต็มตัวเองที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะได้แบบ ชัดเจนในเส้นทางของคุณมากขึ้น มีการทดลองว่าสิ่งเนี้ยคุณชอบไหม หรือคุณอาจจะอยากจะทำอาชีพเสริมของคุณน่ะค่ะ แต่คุณอาจจะมีในใจแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ลอง คุณจะได้ลองอะค่ะ ลองจากสิ่งที่คุณมีอยู่ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินเสียทองก่อนนะคะ เพราะณเวลาเนี้ยคลังความรู้เนี่ยมีหลายๆแบบนะคะ ทั้งพอดแคสต์ ทั้งหนังสือ หรือคุณจะทดลองเรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆมากมายในชีวิตจากสิ่งที่คุณมีก่อน ลองเล่นดูก่อน ลองทำดูก่อนว่าคุณชอบไหม คุณทำแล้วคุณมีความสุขหรือเปล่า คุณถึงจะไปต่อได้อะค่ะ คุณจะได้ปลดล็อกในเรื่องของ อาชีพในฝันของคุณอย่างแน่นอนนะคะ อาชีพในฝันของคุณก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่า ฉันอยากทำงานที่บ้านแล้วเงินก็เข้า หรือสำหรับบางคนก็อยากจะบอกว่า ฉันเป็นแม่บ้าน แล้วสามีฉันก็รวย อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ความฝันของทุกคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ตารู้สึกว่าคนวันเสาร์ที่มาดูคลิปเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะชอบทดลองกับชีวิตของคุณน่ะนะคะ แล้ว The World ใบเนี้ย ตารู้สึกว่าถ้าคุณปรารถนาที่จะไปต่างประเทศอะค่ะ คุณจะได้ตัดสินใจประเทศที่คุณจะไป หรือณเวลานี้สำหรับบางคนอาจจะรอคอยวีซ่าอยู่ หรือเอกสารในเรื่องของการอนุมัติก็ได้เช่นกันนะคะ หรือถ้าไม่ใช่คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว หรืออยากจะได้คนรักต่างประเทศก็ได้ และคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตที่จะมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม เหรียญถ้วยไม้เท้าดาบ ทุกอย่างจะผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ แล้วคุณจะเดินไปอย่างกล้าหาญมากๆ ไม่กลัวอะไร The Chariot ใช้สัญชาตญาณตัวเองในการขับเคลื่อน ความเชื่อของคุณให้ไปข้างหน้า ใครที่ทำในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดีย คุณจะโด่งดัง นักร้องนักแสดง ยูทูบเบอร์ คนคิดคอนเทนต์ คนที่อยู่เบื้องหลังก็ได้ คุณจะเป็นดาว จะโดดเด่น ทำอะไรก็จะเป็นที่จับตามอง ขายอะไรก็ได้ สร้างตัวตนก็ดี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ แล้วขอบทสรุปของคุณอีกสามใบนะคะสองดาบ เด็กถือไม้เท้า สองไม้เท้านะคะ ในเดือนมกราคม คุณจะได้พบเจอทางเลือกใหม่ๆในชีวิตของคุณ คุณจะปลดล็อกความสับสนของคุณนะคะ ในบางเรื่องได้ จะได้เริ่มต้นชีวิตแบบใหม่ ไปอยู่กับคนที่มีพลังงานเดียวกัน ไปอยู่กับงานที่ชอบ หรือไปอยู่ตรงจุดที่มันควรจะเป็นของคุณนะคะ แล้วก็จะมีความมั่นคงในชีวิต ในเรื่องการงาน ในเรื่องของจิตใจ และในเรื่องของการเงิน ก็จะตามมาเองนะคะ เมื่อคุณมีความสุข เมื่อคุณมีจิตที่เบิกบานในทุกๆวัน โดยที่ปล่อยวางเรื่องที่คุณปรารถนา ให้เป็นเรื่องของจักรวาล เป็นเรื่องของพลังงาน ให้จัดสรร เมื่อนั้นคุณก็จะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่สุขี อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะต้องมีสติ ประสบความสำเร็จ พยายามต่อไป พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ความฝัน ตาขอกดกระดิ่งนะคะ ต่อไปนี้ คุณจะสร้าง balance ในชีวิตของคุณได้มากขึ้นมากๆ การที่จะรับพลังงานด้านบวก ถ่ายเทพลังงานด้านลบ การเดินทางสายกลาง การใช้เงิน การออมเงิน การเรียนรู้เรื่องการลงทุนทางด้านการเงินก็ได้อะค่ะ แล้วคุณจะมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้น ชีวิตของคุณต่อไปเนี้ย ประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะคุณจะพยายามต่อไป เมื่อไหร่ที่คุณจะพัก เมื่อไหร่ที่คุณจะเล่น หรือทำงาน คุณจะแบ่งเวลาได้อย่างเหมาะสมและลงตัว ความฝันของคุณที่คุณนึกภาพจินตนาการ อย่างไรก็จะกลายเป็นจริงอย่างแน่นอน ให้นึกแต่สิ่งที่ปรารถนาก่อนนอนและตื่นนอน หรือระหว่างวันเท่านั้นนะคะ สร้างภาพไปเลยค่ะทุกคน คุณเป็นได้ คุณทำได้แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่ Wisdom Oracle อยากจะบอกกับคนเกิดวันเสาร์ว่าอะไรคะ Go the distance ค่ะ Between World หยิน คุณจะได้มุ่งหน้าไปสู่ชัยชนะ ไปสู่เส้นทางที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ โดยที่คุณไม่สนใจคนลบๆ ไม่สนใจทุกอย่างเลยที่ไม่ได้ทำให้คุณได้เติบโตหรือว่าก้าวกระโดดในชีวิต คุณจะได้เดินออกมายังโลกที่เป็นของคุณด้วยจิตที่ตื่นรู้ได้มากขึ้น โลกแห่งสีสัน โลกที่มันจะเปลี่ยนไปจากการที่คุณเริ่มคิด หรือคุณได้เปลี่ยนมุมมองในบางเรื่อง และคุณจะได้เรียนรู้การเป็นผู้รับบ้าง แต่ก่อนอาจจะเป็นคนให้เสมอ ต่อไปนี้จะรับและให้แบบเท่าเทียมกันนะคะ คุณจะเตรียมพร้อมยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว เป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง นี่คือบทสรุปของคุณนะคะ แล้วไพ่สำรับนี้อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่เกิดวันเสาร์คะ The High Priestess ค่ะ สองไม้เท้า The Emperor และ The Sun ไพ่แนะนำว่า ถ้าคุณปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะต้อง ใช้จิตที่ตื่นรู้ของคุณเพื่อสร้างความมั่นคง ทั้งในเรื่องของการงาน สภาพจิตใจ หรือความเชื่อบางอย่างที่คุณจะบอกตัวเองว่าจะเปลี่ยนใหม่ คำที่ขาดแคลนหรือคำที่มันไม่ปรารถนา มันจะไม่มีอยู่ในใจของคุณแล้ว และคุณจะมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ มั่นคงดั่งหินผา คือคนที่จะเป็นจักรพรรดิได้ มีอำนาจ มีบารมีอันสูงส่ง นะคะ แต่ทุกสิ่งของคุณที่คุณทำหรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆอะค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต ยิ่งคุณปล่อยวาง ยิ่งคุณส่งความมีไปหาจักรวาล คลื่นความถี่ ยังไง เดอะซัน ของคุณก็จะเอามาไว้ในมือคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ คุณจงมารับการประสบความสำเร็จในชีวิต การขจัดลวดหนามพลังงานด้านลบ การมีอิสระในชีวิตมากขึ้น มีความมั่นคงในเรื่องของทั้งการงาน จิตใจ มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะมากขึ้น นะคะ มีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้น การที่จะได้ไปต่างประเทศก็ได้ หรือหาคนรักต่างประเทศ ก็จะได้พบเจอเช่นกัน แล้วความฝันของคุณยังไงมันก็จะเป็นจริงได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคนเกิดวันเสาร์ จะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ